อ่าก่อนดังรัฐบาลนะครับก่อนดังรัฐบาล เอาคู่หน้าไปก่อนจ้ะ เอาคู่หน้าไปก่อนจ้ะทุกคน ก่อนดังรัฐบาลนะครับก่อนดังรัฐบาล ดูแล้วชอบเล่นได้นะจ๊ะ อ่าดูแล้วชอบเล่นได้นะครับเล่นได้ตามได้นะ อ่าเลข ตัวหน้าครับเลขอะไรทุกคน ชอบไหม ชอบไม่ชอบพิมพ์ขึ้นมาได้นะครับนะเอาตรงๆจ้ะไม่ชอบ นะไม่ชอบผ่านนะครับ เดากันเล่นๆขึ้นมาก่อนทุกคนคิดว่าเลขอะไรครับแปดเอียงพี่น้อง อ่าน้องเจมส์นะครับน้องเจมส์แปดห้าแปดสองนะครับแปดหนึ่งก็มาจิ้มแล้วอาจารย์ขอบคุณครับเด่นตัวไหนครับงวดนี้ แต่ว่าผมมีในใจแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวถาก่อนรอให้ผมปล่อยแนวทางก่อนดังก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพูดเกริ่นไว้ให้นะครับเดี๋ยวสิบอกเกริ่นเกริ่นไว้ให้ นะครับบอกแค่แน่นอนถ้าใครดูเลขตัวเปิดนะถ้าใครดูเลขตัวเปิดมาแล้ว แล้วได้เลขก่อนดังนะครับ รู้เลย ว่ามีตัวใดนะครับรู้เลยว่าเลขตัวฟันหรือเลข เลขตัวกันนะครับเป็นเลขตัวใดจะรู้ในได้ในทันทีเลยนะครับถ้าใครที่ติดตามผมมานานนะ จะรู้ได้เลยนะครับ อ่ะแปดอะไรทุกคนจ๋า แปดยัง แปดห้านะครับแปดสามแปดหนึ่งแปดสามแปดศูนย์ตัวเปิดอะไรครับเดี๋ยวย้อนหลังให้ นะรบกวนทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หน่อยนะครับมักแปดเจ็ดจ้า อ่ะ มาครับ ปล่อยเลย ก่อนดังรัฐบาลนะครับก่อนดังรัฐบาล ก่อนดังรัฐบาลนะครับคือเลขตัวนี้ครับ ตัวเปิดอะไรครับอ่ะเดี๋ยวย้อนหลังให้นะครับอ่ะ ก่อนดังรัฐบาลตามนี้นะจ๊ะ กับเห็นเลขคู่นี้แล้ว บตามนี่ผม นะครับ <coughs> ไม่ตามเดี๋ยวเสียดาย เดี๋ยวเดี๋ยวเสียดายครับ นะ เดี๋ยวเลขศูนย์ตามมาครับ ที่จริงว่าจะเอาที่ที่จริงอ่ะว่าจะ อ่าว่าจะหาคู่เลขศูนย์มาก่อนนะครับแต่ว่ายังไม่มาครับยังไม่มายังไม่มีนะ แต่เลขศูนย์อ่ะมาแน่มีแน่ครับ นะก่อนดังรัฐบาลแปดห้าห้าแปดครับ ง่ามตามมักตามบ่มักผ่านพี่น้อง